มีข่าวบุญมาบอก ขอเชิญ พระภิกษุ สามเณร อุบาสกอุบาสิกา ร่วม ปฏิบัติธรรม อยู่ปริวาสกรรม บวชชีพราหมณ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานเริ่ม วันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดดอนกลาง วงเล็บสวนสังฆบารมี บ้านหนองแหน หมู่ที่สอง ตำบลแวงดง อำเภอ ยางศรีสุราษฎร์ จังหวัดมหาสารคาม สอบถามโทร ศูนย์หกสอง สี่สี่สอง สี่เก้าสองหนึ่ง พระพริต สันตจิตโต รักษาการเจ้าอาวาส ขอเชิญนะครับ ขอเชิญ ทั้ง พระภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับ อุบาสกอุบาสิกานะครับ ไปประพฤติปฏิบัติธรรม อยู่ปริวาสกรรมนะครับ บวชชีพราหมณ์ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับ การ ปฏิบัติ อยู่ปริวาสกรรมนั้นถือว่าได้บุญมากนะครับ บุญแรงเพราะว่า เป็นการ ปฏิบัติด้วยตนเอง นะครับ โดยเป็น เรื่องราวของธรรมะ เรื่องราวของ การธุดงควัตร การปฏิบัติ ตามคำสั่งสอนแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เรียกว่าขจัดซึ่ง กิเลสปัญตัณหาอุปาทาน หรือเรื่องอื่นการประพฤติปฏิบัติต่างๆนะครับ ก็นับว่าเป็นสิริมงคลสุดๆครับ รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดก็ต้องกราบอนุโมทนา กับ หลวงพ่อกับ พระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกาทุกท่านนะครับกราบขออนุโมทนานะครับ ไปประพฤติปฏิบัติ ปริวาสกรรมด้วยกันนะครับ วันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ณ วัดดอนกลาง สวนสังฆบารมีครับ สอบถามโทร ศูนย์ หก สอง สี่ สี่ สอง สี่ เก้า สอง หนึ่ง นะครับ